ค่ะก็ก่อนอื่นขอเอ่อพื้นที่ตรงนี้ที่มีโอกาสอะได้ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะ เพราะว่าก็ได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เลย แล้วก็เป็นเอ่อแฟนที่อยู่ที่ในประเทศนี้นะก็หลายๆประเทศด้วย inter fan ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงพี่น้องในวงการบันเทิงที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
วิวจะ วิวจะรู้เรื่องเรื่องรายละเอียดที่จริงไว้เกิดสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่วิว
อ่าจริงๆแล้วคือ อ่ะเข้าเรื่องเลย <laughs> ไม่ก็เออการคบกันน่ะสำหรับวิวอ่ะมันเป็นเรื่องที่คนสองคนต้องปรับตัวกันไปตลอดเวลาเวลาที่มีปัญหาอะไรอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เอ่อถ้าเมื่อวันหนึ่งมันมีการที่คนหนึ่งปรับตัวอยู่แค่คนเดียวหรือว่าพยายามทำทุกอย่างอยู่คนเดียวมันก็
เลยก็เลย
มันก็
เหนื่อยเนาะ
เออมันก็ไม่สามารถแบบว่าไปต่อได้
เรียกว่าสาเหตุ
คนหนึ่งที่ปรับตัวอยู่คนเดียวเราหมายถึง
สาเหตุคือการ
<chuckles>
ใครอะคะคนเดียว
ก็วิวเชื่อว่าวิวทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะค่ะทำดีที่สุดแล้ว
อ่า
ก็คือวิวมั่นใจในตัววิวว่าวิวสามารถปรับตัวได้แล้ว
ใช่ก็คือที่ผ่านๆมาก็พยายามปรับ อยู่ด้วยกันในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อวันหนึ่งมันมันมันเหลือกันที่พยายามอยู่แค่ทางฝ่ายเดียวมันก็อาจจะ
อืม
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้
อืม
แล้ว
ยค่ะ
ในช่วงเวลาที่คุยกันว่าเราจะยุติความสัมพันธ์มันยากขนาดไหนครับวิว
อืม มันก็ ยากอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นการคบกันระยะเวลาก็แบบสี่ปีเนาะพี่เนาะมันก็นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็ต้องนึกถึงแบบ โมเมนต์ต่างๆที่เคยผ่านกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใครเป็นคนเอ่ยขึ้นมาก่อนว่าเออเราควรจะต้องมาคุยเรื่องความสัมพันธ์กันใหม่แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ จริงๆแล้วมันก็มีการคุยกันหลายรอบแล้วค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเคลียร์ชัดจบไม่ได้มีติดค้างอะไร
อย่างก่อนที่เราจะตัดสินใจพูดกันมันมีลางเอ้ยมันมีสัญญาณบอกเหตุอะไรกันก่อนไหมคะวิวขา
อืมไม่
ที่มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็คงแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความ ความพยายามหรือความอดทนของแต่ละคนมันก็คงไม่เท่ากัน แต่ก็
อืม
ทำเต็มที่ที่สุดแล้วทำดีที่สุด
งั้น งั้นแสดงว่าเรามีการพูดคุยกันหลายรอบและปรับกันหลายรอบแล้ว
แต่แฟนๆตก
ค่ะค่ะใช่
แต่แฟนๆตกใจวิวเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีสัญญาณเลยว่าคู่เราจะมีปัญหาเพราะว่าตัววิวเองอ่ะก็ได้มีการแบบ
เออมันมีเท้าลาง
อา
ไปตาม ไปเขาเล่นเตะบอลอะไรอย่างเงี้ย
คือจริง เออ
เออ
ประมาณ
คือ
ก็ยังไป
นั้น
คือก็แล้วแต่ก็ตามที่ทุกคนเห็นซึ่งแบบบางอย่างอะมันก็ไม่ได้ออกสื่อตลอดหรอกค่ะเพราะมันการเป็นการคบกันแบบส่วนตัวเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบดูที่ที่งานเราเป็นนักแสดงอะแต่แต่ละคนก็คงอยากให้โฟกัสที่งานมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ออกมาต้องมาบอกปัญหาหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่า
อา
แต่หลาย
ยังยัง
อย่างตามกระแสข่าวมันก็จะมีเรื่องของ
ๆมือที่
คนอื่นมาเกี่ยวข้องอันนี้วิวช่วยยืนยันไหมลูก
อืม เอ่ออันเนี้ยคือไม่ได้คุยกันถึงประเด็นนี้เลยค่ะ แล้วก็เอ่อวิวก็จะเห็นเท่าที่สื่อเห็น แล้วก็ได้ฟังหรือรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่ทุกคนเห็นตามในหน้าโซเชียลเลย
อืม
ไม่ได้มีการพูดคุยประเด็นนี้กัน
แล้วสำหรับตัวเราคิดว่ามันเรื่องความรักของเราที่มันยุติในครั้งเนี้ยมันเกี่ยวกับข้องกับบุคคลที่สามไหมครับสำหรับตัววิว
แล้วแล้วส่วนตัว อ่า
อ่า
เอง
เอาตัวหนูเลยเอาตัวหนู
เออ ขอไม่พูดถึงเขานะคะ ต่างๆ เพราะว่าจริงๆวิวไม่ได้รู้อะไรอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้มีอะไรที่รู้ลึกรู้จริงอะไรอย่างนั้นน่ะ ก็คือคุยแค่ประเด็นแบบกันสองคนเลยค่ะ
เรามั่นใจในตัวเขาอืมในตัวเขาขนาดไหน
แต่จริงๆเรามั่นใจในเจดใช่ไหมเชื่อใจไว้ใจเขาได้ใช่ไหมคะ
ก็ในในที่ผ่านมาก็ส่วนหนึ่งที่ตัวเองคบใครมาเราก็จะให้ใจแบบเต็มที่อยู่แล้วอะแบบเชื่อใจอยู่แล้วไม่งั้นมันก็คงดำเนินต่อมาไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆมันอยู่ด้วยการแบบเข้าใจเรื่องการทำงานต่างๆอะมันมีการที่จะต้องโปรโมทอะไรต่างๆเงี้ยมันวิวแบบมันชิลมากที่ผ่านผ่านมาเราก็เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้สภาพ
แต่ผู้หญิงแต่ผู้หญิงบางคนเขาก็จะมีเซนส์พิเศษอย่างเรามันมีเซนส์ไหมคะ
ก็ ไม่ได้มีอะไรค่ะไม่ได้คุยอะไร
อืม
ณตอนนี้
หลังๆหลังๆเขามีมีเค้าลางที่เราเรารู้สึกว่าความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปไหมอะวิวก่อนที่จะมาคุยกันว่าเออเราต้องแยกกันแล้ว
อืม มันวิวว่าวิวไม่รู้ว่าจุดตรงนั้นอะคืออะไรที่แบบว่ามันมีการเปลี่ยนหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าคือมัน เราคุยกันแบบผู้ใหญ่แบบโตๆแค่ว่าเออถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วมันไม่โอเคหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็แค่ขอกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองแบบทำงานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่เปลี่ยนไปที่มันชัดเจนที่สุดสำหรับตัววิวสังเกตได้คืออะไรคะ
มันรวมๆเลยค่ะฝากค่ะ
อืม เออ
<laughs> ไม่ทราบเลยค่ะคือแบบมันผู้หญิงเราคบกันมันก็แค่รู้สึกได้ว่าเออถ้ามันใช่หรือไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แล้วแล้วตัวเจด
เสียดายไหมกับความรักครั้งนี้
เออ
ใช่
มันสี่ปีด้วยอะ
เออคือเสียใจแล้วเสียดายเวลาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคบมานาน
เออ
วิวคิดว่าอะไรที่ทำให้เจดไม่ไม่อยากพยายามต่อแล้วอะค่ะ
ค่ะแล้วก็ อืม ไม่รู้มันมีมันมีจุดหนึ่งที่เราแบบก็ต้องอยากกลับมาดูแลตัวเองอะค่ะ มารักตัวเอง
อืม
ความรักครั้งนี้สอนอะไรกับวิวบ้างคะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็ สอนว่าทำงานดีกว่า <laughs> คือเหมือนที่คนพูดนะคะเงินถึงจะเลี้ยงดูเราได้นะคะวิวก็เออแล้วก็คือจริงๆแล้วมันเสียใจแต่มันก็เขาเรียกว่าผ่านดีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเออตอนนี้ที่เห็นก็คือวิวเพิ่งไปงานที่เวียดนามมาแล้วก็ถ่ายละครด้วยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบ
เออเงินเดียวเงินเดียว
ลุยจริง
ทำงานอะไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
จริงๆใช้เวลาในการแบบอยู่กับความเสียใจนานไหมคะเออ
นานไหม
อืมก็ ก็มีบ้างที่นึกถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ตอนนี้ยัง
หนักหนักไหมวิวกับการที่แบบต้องเสียน้ำตาหรืออะไรในช่วงเวลาที่เราไม่ไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เสียใจแบบร้องไห้อะไรอะค่ะมันคือการตัดสินใจมันโตมันโตแล้วอะค่ะพี่มันก็แค่ดูว่าเออความเป็นไปได้อะไรแบบเนี้ยแล้ว
เออ
ตอนนี้สภาพ
เราก็
ล่าสุดเห็น unfollow
จิตใจหนูกี่เปอร์เซ็นต์
unfollow ใช่ไหมคะ
unfollow แล้ว
เออ
อ่าเรื่อง unfollow
อะไร unfollow วันนี้เลย
อ่าอันนี้ก็คือจริงๆ unfollow ไม่ได้ ขออนุญาตนะ
เออ
คือ
อ่า
การ unfollow อะค่ะ ก็ไม่ใช่ว่าแปลว่า มีอะไรที่มัน มัน มันเขาเรียกว่าอะไรอะแบบลงจุดรายละเอียดความรู้สึกในใจได้ขนาดนั้น แต่มันเป็นแค่ว่าเราก็อยากจะกลับมาแบบปรับความรู้สึกตัวเองอะมาจัดการตัวเอง ไม่ให้แบบรู้สึกอะไรหรือว่าวอกแวกหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีแง่ลบหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เอออยากทำงานอะมันก็แค่
ไม่อยาก ไม่อยากเห็นรูปฟีด หน้าฟีดเขาฟีดมาในไอจีตัวเองแล้ว
อุ๊ย มันมันไม่ใช่อะคือเรียกว่าอันเนี้ยมันปกติเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องแรกหรอกค่ะเขาเป็นนักแสดงมันก็มีเยอะแยะอยู่แล้ว อันนี้มันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แบบ sensitive มานั่งรู้สึกอะไรแบบนั้นกับเรื่องแค่เนี้ยอะค่ะ แต่แค่ว่า
มัน
เรื่องสองคนเราก็เลยจบ
มันเป็นสัญมันเป็นสัญญาณให้แบบเหมือนบอกตัวเองว่าเอ้ยฉันพร้อม
เออ
move on จะไปข้างหน้าแล้วนะหรือเปล่า
เออมาแล้ว
ก็ก็ก็สนใจโฟกัสแต่งานค่ะก็เลยแบบเออเอาอะไร
อา ตัดสินใจอย่างงั้นเลย
ค่ะ
ตัดสินใจนานไหม
ก็เลยตัดสินใจนานไหมกว่าจะ
ในมาที่กว่าจะต้องแบบ unfollow ไม่ปิด
unfollow เขา
กดอัน
ลับอะไรที่เกี่ยวกับตัวฝั่งตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่วิวคือทุกทุกทุกการกระทำอะค่ะจะผ่านการคิดมาแล้ว
อืม
แล้วก็ตัดสินใจอย่างมีสติโดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์นำอะไรต่างๆ เหมือนก่อนหน้านี้ที่ว่าทำไมวิวยังไม่ออกมาพูดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืม
เพราะว่าเออต้องการจะไม่พูดตั้งแต่แรกคือแบบจบ
อืม
เพราะมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าด้วยความที่แฟนๆยังคงส่งข้อความที่เป็นห่วงอะค่ะ
สองคนอะฮะ อา ๆ
ก็อยากมายืนยันตรงนี้ว่าแบบเออไม่ต้องห่วง แล้วก็วิวก็ยังรักรักตัวเองยังดูแลตัวเองอย่างดีแบบว่าแล้วก็ยังทำงานดีๆอยู่
ด้วยความที่อยู่ช่องเดียวกัน
สิ่งที่ฮิวใจ
ถ้ามีโอกาสเจอกันจะยังไงคะ
เอ่ออันนั้นก็คือต้องเรื่องอนาคตค่ะแต่ก็คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้
เออ
แต่จะเราอยู่ค่าย
ที่จะ
แบบค่ายเดียวกัน
เดียวกันช่องเดียวกันจะ
อ่ามีโอกาส
เออมัน
ต้องมีโอกาสได้
จะเจอ
จะลำบากใจ
ร่วมงาน
กัน
ไหมอ่ะ
กันไหม?
เจอยากค่ะคบกันยังไม่ค่อยได้เจอเลยแหมในช่องอ่ะ
ว้ายโอ๊ยตายแล้ว
ในช่องมันเป็นอะไรที่ทุกคนไปอยู่ที่กองอะค่ะเข้าใจไหมคือต่างคนต่างอยู่การ
เออ
อ
ทำงาน
วิวสิ่งที่ฮิวใจวิวได้มากที่สุดคืออะไรครับ
า
โอ้ยงานเลยนะคะงานแล้วก็แบบข้อความน่ารักน่ารักจากทุกคนเลยอะ
งานอย่างเดียวเลย ครอบครัวว่าไงบ้างวิว?
ก็อยู่ติดตัวกันตลอดคุณแม่อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คุณแม่ว่าไงบ้าง?
ก็ไม่มีอะไรคือจะจะเรียกว่ามันเป็นการตัดสินใจของวิวไม่มีใครที่เข้ามาทำให้แบบ หมายถึงว่าครอบครัวค่ะเขาไม่ได้มีการเข้ามายุ่งเกี่ยว
ยุ่งอา
เราก็โตแล้วก็ให้ให้แล้วแต่เรา
วิว
การ
อย่างอย่างความสัมพันธ์อย่างความสัมพันธ์วิวกับเจดอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นเพื่อนกันได้ไหมหรือว่าอะไรหรือมันต้องใช้เวลายังไงเลย
ขออนุญาตถามหน่อย แน่น่ะ
ก็ใช้เวลาค่ะ
อืม
การที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ต้องใช้เวลา
ตอน
ใช่
สำหรับตัววิว
อืมค่ะ
สำหรับวิวก็คือถ้าไม่เคยไม่เคยที่จะจบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ถ้าดีน่ารักกันเราก็คงยังเราก็คงยังรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อยู่อะฮะ แต่ถ้าจบ
แต่ถ้าจบก็คือแบบจบเลยเลย
ก็คนจะมองว่าจบไม่สวยไหมครับเพราะว่ามันประเด็นมันก็ดูสวนทางกันกับ
อืม
unfollow กันด้วยอะไรกันด้วยอะไรเงี้ยมันตัดขาดกันเลยอ่ะ
คำพูดอะไรอย่างเงี้ย เออ
ก็ไม่สามไม่รู้ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันแต่อันเนี้ยในความประมาณตรงนี้ก็คืออยากจัดการความรู้สึกตัวเองก่อน
ตัวเองก่อน เป็นห่วงความรู้สึกตัวเองมากกว่าก่อนตอนนี้
ใช่คือแบบเราเรายังอยากตัดจัดการความรู้สึกตัวเองแล้วก็มันไม่ได้รู้สึกแบบแย่หรือดาวหรืออะไรในตอนนี้นะคะก็แบบอยากทำงานแล้วอะอยากไปทำนู่นทำนี่ที่มันมีความสุขมากกว่า
ตอนนี้ move on ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
เออ ก็ต้องออกก็ต้องก็ทำงานได้ก็ออกมาได้อะค่ะ <laughs> ก็ตั้งแต่แรก
จะถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังที่จะเออโอเค move on ไม่
เออ
ก็คือสำหรับวิว
สนใจละ
ไม่สามารถเลย
ก็คือบอกว่า move on ได้เพราะว่ามีงานมามาช่วยฮิวใจถูกไหม
ค่ะใช่ใช่ใช่ทำงาน
มีใจ
อืมครับ
ใช่ใช่ ก็ทำงาน
เราจะเปิดใจไหมเปิดใจยังหรือว่ายังพอแล้วกับเรื่องความรัก
อะไรนะ ไม่ก็ขอทำงานแล้วก็ถ้าการจะส่งกำลังใจและความห่วงใยฝากดูงานวิวด้วยนะคะ
พอแล้ว เออ
ตอนนี้เข็ดก่อนใช่ไหมคะเข็ดก่อน
เชียร์ ขอเก็บเงินเลยค่ะ
เอาแค่
<laughs> ดูแลครอบครัวเลยโอเคค่ะค่ะ